อึ่ง
ครึ่งโลเจ็ดสิบคือกันตัวนั้นนั่นแหละครึ่งโลเจ็ดสิบ อันนี้ครึ่งโลเจ็ดสิบ ตัวใดก็ได้ มันไข่แล้วบ่ ไข่เต็มท้องเต็มท้องเรียก
เก้ามาบ่ ไปนี่แสนสาม ตัดอันนี้เด้อตัดอันนี้แหละไป ตัวนี้แสนเดียวลูกน่ะ
อันนี้โลแสนกีบ
เอาตัวบ่ไข่ ตัวบ่ไข่ก็ได้
อันนั้นโลแสนสามเนาะนี่นี่นี่
โลครึ่งอะมามันฮอดแล้วสิตื้มไข่สองโต
ข้างในแพงกว่าเนาะ อืม
ตื้มมันเต็มโลครึ่ง
ถ่ายทั้ง
โลครึ่งฮะแสนเก้า
สามอันนี้ก็ได้
ยังหลายเตาค่ะ
เตานี่จะน่ะมันมันจะสิขายเบิดทันอยู่บ่อันนี้
ขีดเท่าไหร่อันนี้
ตัวนี้ขีดหนึ่งหกสิบโลโลหกแสนครึ่งโลละสามแสน
อ๋อขีดหกสิบ
แม่น
มันก็ได้หลายเนาะมันเบาเนาะ
เบิดหันไม่จะโลเดียวลูก
อืมหมดนี่โลหนึ่ง
แม่น โลเดียวเบิดหัน
สบายดีน้องโตเกียวสิมาเฮ็ดซั่วอึ่งแม่ไข่เนาะเป็นอึ่งที่ว่าออกใหม่ๆฝนตกใหม่พี่น้องมันก็สิแซ่บเป็นพิเศษเนาะนี่ไข่เต็มท้องเลย มื้อนี้น้องโตเกียวก็สิมีเคล็ดลับมาบอกเนาะว่าก่อนเฮาสิเอามาต้มนี่เฮาก็สิเอามาปิ้งก่อน ปิ้งเพื่อให้ไข่ไข่อึ่งแข็งแล้วก็เฮ็ดให้มันหอมพี่น้อง สูตรนี้คือแบบบ่คาวเลยแบบหอมมันสิเพิ่มความแซ่บแบบ คูณเข้าไปอีกนะพี่น้อง อึ่งออกใหม่ว่าแซ่บแล้วมาเฮ็ดสูตรนี้แฮ่งแซ่บเข้าไปอีกเนาะ มันก็สิมันๆแล้วก็ กินไข่เต็มท้องนะพี่น้องนี่โอ้ย ของแซ่บบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สุดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยซั่วอึ่งแม่ไข่เนาะ นี่ เฮาก็สิปิ้งไปจนว่าเพิ่นแหมๆเหลืองๆเนาะแล้วก็สิเอามาต้มใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง ตอนนี้ต้มอึ่งเฮาก็สุกไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ น้ำกะนัวๆมันๆเนาะอืมเป็นตาแซ่บขนาดเลยบัดนี้เฮาก็สิเอามาซั่วกันเลยพี่น้อง มาบัดนี้พี่น้อง
มาเลย
ซั่วอึ่งแล้วเรียบร้อยเนาะเฮาใส่ผักหอมผักแพรวหอมรวม นี่ อึ่งแม่ไข่เน้นๆเลยมื้อนี้
สบายดีอ๋อต้มอึ่งคักแท้มื้อนี้
อืม
ต้มอึ่งไม่ไข่
สบายดี มากินซั่วอึ่งน้ำโตเกียวเด้อมื้อนี้โตเกียวเฮ็ดซั่วอึ่ง
สบายดี
นี่พี่น้อง อึ่งมีตัวใหญ่ๆเลยเอาแม่เอาตัวนี้ไข่เนี่ยไข่หลาย
อืม มักตัวไม่ไข่ได้แม่ฮะ
เดี๋ยวแบ่งลงวัดนำพร้อมพี่น้องลงจังหันมืออื่นเนาะ ว้าตัวสดน้ำก็จากบาท
เออแบ่งวัดนำ
ปีหนึงได้กินเทื่อหนึงเนาะ
อืม ปีแรกแหกมาแล้วนี่
อืม
ปีนี้หาก็ได้กินพี่น้อง
เพราะว่าผลมันน้อยเนาะ
อืม
เข่า
ทางเฮายังบ่ออก อึ่งนี่ออกทางอื่นผู้พี่น้องแถวบ้านโคกบ้านนั้นแถวอัสพรเนาะ แถวพุ่นแหละ
ไปการรอบหนึ่งนะบ่ได้เนาะ
อืม
แต่กบตัวใหญ่
อืม
ตัวใหญ่กว่าแม่กบฮะ
อืม
ผู้สาวกินอึ่งพี่น้อง เดี๋ยวเผายานเด้อ
ป้อเป็นแต่ผู้สาวผู้เฒ่าอย่างนี้อึ้ง
นี่
บางคนก็บ่กินได้อึ่งได้ คนก็กินอืม
บ่กิน เบิ่งสิแกะไข่ให้เบิ่งพี่น้องแกะไข่อึ่งให้เบิ่งก่อน เฮาปิ้งแล้วไข่เพิ่นสิแข็งพี่น้องแล้วก็ขาเพิ่นก็สิบ่หักอีกเนาะขาเพิ่นบ่ขาด
เอาไว้ให้ลูกชุกตัวนึงตัวไข่ลูกชุกจะมาวันนี้แล้ว
นี่ไข่เต็มท้องเลย
มาฮอดแล้วบ่
วันนี้แล้วตอนแรกอะเด็กไอ้บอี้มากินจุพูนี้ตุกแน่นี่ให้ชุก
อืม
ว้าจะเต็มท้องเนาะไม่ไข่เนาะ
อืม ไข่เต็มท้องยังว่าแซ่บๆเลือกเอาแต่ตัวไข่เนาะตัวเกี่ยวกะ
ผู้ ผู้มักละแซ่บได้เออ แม่พาลูกกินแต่ยังน้อยก็มักเลย
มัน อืม อึ่งย่างก็มีได้คนก็ซื้อดีๆอึ่งย่างก็
เอาแต่ผู้มักเนาะ
อืม
แม่เพิ่นมักอึ่งอันนี้
อึ่งอย่างต้มป่นเนาะแซ่บ
อืม
ว่า
มันเขาเลย
มันอะไรไข่มันอ่ะ อืมตัวนี้บ่ไข่หักมันแห้งนี่เห็นบ่
แล้วก็บอกตัวไข่ลูกตัวนั้นไข่
อืมตัวนี้บ่ไข่
ไข่ตัวนั้น
เฮาก็คือว่าเลือกอาจจะตัวไข่ได้
ปนกัน
อืม
อืม ลมแห้งขนาดเลย
แม่มื้อนี้มีลมเลย
ร่มประมาณ คือลมปีลมเดือนเนี่ยเนาะ
อืม
ก็คือท้ายปี
ลม
หัวปีเนาะเดือนหกเนาะ
ลมพายุบ่
ต้นปีเดือนหก
ฝนจะมา อืม
คืนนี้ก็บ่ได้ฮ้อนเนาะ ธรรมดา
ธรรมดาได้คืนแน่นอนฮะ
ยานฝนตกอยู่ทางอื่น มันจึงเย็นอืม
ยังเย็น
ฝนตกแห้งเขาจะไปลากกบอีกเนาะ
อืมไปการกบพี่น้องเลย
ต้มแจ่วแซ่บอยู่เลย
ยานบ่อ้อยพาลงป่าอีกเด้เนาะลูกเกี่ยว <laughs> กลางเว้นนี่บ่หลงแต่ว่ากลางคืนนี่หลงพี่น้อง มันคือกันเบิด กลางคืนน่ะ
ต้องไปเบิ่งก่อนกลางเว้นยังไม่ได้ไปเบิ่งเทื่อ
อืม
เราต้องขี่รถไปเบิ่งก่อนเนาะ
หลงคือเก่า
ไปขึ้นรถแล้วไม่ลงเลย
ไปพันเฮาพันมีแต่แน่เบิ่งกบเบิ่งเขียดเด้ซะเฮาบ่ได้เบิ่งทางอะมันหลง
แน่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 
เบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง อือ
มาบ่อายซื้อแน่เด้อพี่น้อง
เอาไหม
ครับเจ้าเอาอัดไว้เขาไก่
เดี๋ยว
ซื้อแน่
อยู่เฮือนตุยๆเนาะมันนมเนาะ
อืม
หมูสับ
เดี๋ยว
บีอุนด้วยแม่ไข่อึ่งค่ะ
อืม มาโตตัวเดียวก็ยันอิ่มอยู่เนาะตัวเกียวนะพี่น้อง
เจ้าเดียวแหละแม่ฮะ
อืม
มันตัวไม่ไข่นะ
ไข่หลาย อิ่มตัวหนึ่งเลย
พี่ถึงก็เด็ด ต้มพี่น้องเอ้ยแซ่บจริงคน
หมักไผ่หมักมันพี่น้อง
รอ
เพราะว่าหนังมันสิ หักปิ้งหนังมันสิหั่น พอต้มเลยมันอร่อยมันสิบ่แซ่บ
ต้มเลยครับกว่า
บ้าว
หมักไผ่หมักมัน
แม่ละ เฮาแล้วแม่มาปิ้งก่อน
หอมอีก
มันหอมปิ้ง
คันมา คันมามันหลายกว่านี้นะอยากเอามาเฮ็ดแบบตากแห้งไว้ ปิ้งกินกับตำบักหุ่งแซ่บ
ไว้กินยำนายำมาเคี้ยวข้าว
ถ้าตากแล้วต้มชั่วก็แซ่บปะ
โลเท่าไหร่ แสนแปดบาท ฮะ
เจ็ดสิบ
โลละสองร้อยห้าสิบบาทพี่น้องยังแพงอยู่ตอนนี้ออกใหม่เนาะ อึ่งออกเบามันแซ่บ มันก็แพง
เป็นจะไปหานอกเขาจ่าบ่มัน
แม่นไปหาน้องเขาจา
กินฮอตข้าวจ้า
เป็นตาสั่งขนาดเลยพี่น้องเว้าเก่ง
สุกมาไม่เนาะ
แซ่บก็ฮอตว่านี่ก็ฮอตว่า
ๆอืม
อาจุก ห้องมาตัวอาอาเจียวอาตัว
เอาตัวเกียวเอาตัวเดียวเหรอ
ตัวเจียว
เอาตัวเดียว
ตัวเดียว
อืม ว่าบ่ขอด
ก็เพิ่นยิ้มกาเนาะ
อืม
อ่าบอกให้ยิ้มยิ้มยิ้มใส่หู
เพิ่นมักถ่ายรูปพี่น้องเวลาถ่ายรูปนี่เพิ่นสิยิ้มสุดฤทธิ์สุดเดชเลย
อืมเพิ่นดีใจเนาะ
อืมมักถ่ายรูป
แม่ย่าอยู่แต่เอื้อนไปกับเบิ้งแต่คลิปหลานนั้น เบิ้งแล้วก็ดีใจ
เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ดีใจเลย
มึงไปซิปฮอพุ่นละพี่น้องคลิปหนึ่งกะ
เดี๋ยวจะสองสามเดือนเขาจะไปอีกเนาะเนาะเทื่อนึงเนาะ
แม่ก็บ่บีไข่อึ่ง
ยังบ่ทันบิ
บีแล้วไหม
กินแข้งขา ตัวเดียวอิ่มแล้วไข่เต็มท้องหมดวัน
มันคักอะไร อืม
คือเป็นการตะกี้เนาะเราต้องมีอันตัก คันบ่มีเนี่ยบ่บ่ทันเพิ่นแหละ
เดี๋ยวนี้คือกัน มันต้องได้ตักเอา
อืม อยู่ไทยเพิ่น
ไข่มันมันสิมันเนาะ
อืม มัน
อยู่ไทยเพิ่นเลี้ยงเอาได้แม่
แซ่บกว่าไข่ไข่กบ
บะ
แม่น
ไข่เอิง
เห็นเพิ่นเลี้ยงเนาะอยู่ไทย
อันนี้อึ่งธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
ตอนยังสาวเจ้าเคยไปขุดขุดอันเอาอึ่ง
อืม อืม
ฝนยังบ่ตกแล้วแม่เพิ่นไปขุดก่อน
แม่น
ตื่นมาเช้ามาแหละไปแต่เช้า
ขุดเอาอึ่ง
มันเป็นวันเป็นวันอยู่แคมห้วยละขุดเอา
อืม อยู่ในดินทรายบ่แม่
ผู้ชาย
แคมห้วย
อืมมันขนาดเลย
แคมห้วย
มันอะไร
เป็นหาดน้ำห้วยน้ำแคมห้วยละขุดเอาเป็นวันเป็นวัน
อืม
ยอด
แซ่บ
โตซ้ำนี้ซ้ำนี้น่ะ
น้ำมันเนี่ย น้ำมันสุดยอดแซ่บเลย
ไข่ก็มันมันเนาะ
อืม
มันคัก
อืม
ปีกายนี่ได้กินอึ่งอยู่บ่แม่ ได้กินอยู่แต่ว่าบ่หลายเนาะ
ได้กินเท่านึง
อืม ปีนี้สงสัย น้ำสิหลายบ่
แต่ว่า มันฝนตกอะไรเนี่ย จะท่วมมันมากข้าวพุ่นปีนี่เพื่อต่ำแล้วโอ้ยทาง
อืม
กันซาหนาว ซาลม
หนาว
หนาวแห้งเนาะปีนี้ลมก็แห้งลมหลาย
อืม ชอบไป
ปิ้งก็แซ่บเนาะปิ้งกับตำบักหุ่งก็แซ่บ
อืม
ไปใส่ระบังแน่
คือคือคือขึ้นมา
แน่
มันสีงามหายมันมันก็ลาก
หายไปอาทิตย์หนึ่งเนาะ
อืม
อาทิตย์หนึ่งทิศกว่าแล้ว
มันมาเนี่ย
มาเองบ่
มันเหี่ย เราไปเห็น
บักรวยได้สาย
เรา หายแล้ว
บักรวยหายบ่ อืมอิ่มละตัวเดียวพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
นี่มาแล้วแม่บอกสั่ง กินรส
ไข่หลายหลายอิ่มกินรสอะไรเลย อืม
บ่มีไข่ก็แซ่บ
อืมบ่มีไข่กับมัน
เพราะมันมัน
แม่มักไข่ไข่มากับมัน
อืม
เกี่ยวปลาจุบออกมาอยู่บ่
กลับมา
อืมเขายังมีปลาคังตัวหนึ่งเนาะ
ตับมันแห้งมัน
ถ้าถ้าอึ่งเพิ่นราคาถูกกว่านี้เดี๋ยวเราสิเอามาเฮ็ด แห้งไว้พี่น้อง เอาไว้กินกับตำบักหุ่ง
อืม
อึ่งยังโลเท่าไหร่ แปดสิบบ่
โลละแสน
โลละแสน
อืมราคาเกือบเท่ากันครับ
โลละแสนกีบผู้ใด
อืมลมแห้งมาก
สงสัยฝนสิมาบ่แม่ตอนแลง
บ่มีฝนลมมาแล้ว
อืม มื้อนั้นก็มีแต่ลมมื้อน่ะ
ลมมันมีลมพัดฝนไปก่อน
บ่
บ่มา
ลมแต่บ่มีฝน
คนนี้มันมามันจะล่มบัน
อืม
ขาอึ่ง
แต่ของ
แซ่บบ่แม่
ของแนวเซฟแหละกินตัวเดียวก็อิ่ม
แซ่บบ่
อืมแซ่บ เซฟก็คือว่าอร่อย <laughs> ถ้าว่าเซฟน้องคนข้าวเบิ่งปัดน้องคนข้าวบ่ฮู้ได้แซ่บอ่ะอร่อยเลย
เอออร่อยอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยกับเยี่ยม
เยี่ยม
แซ่บเพิ่ง
ไม่ ลมแฮง
คือกันว่า
ตอนออกมาเนี่ยบ่ได้มีลมเลยเดียว
มื้อนี้กาแซ่บคักขนาดเลยพี่น้องน้องโตเกียวตัวเดียวอิ่มเลย
ยอด
แม่หวาเลยจ้ะ
ตัวเดียว
แม่หวาก็กินตัวเดียว
อิ่มได้ของแซ่บ
ของแซ่บกินบ่หลายพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายแซ่บคักเนาะปีนี้กะ
เดี๋ยวมาให้น้องเขาจาเล่นเนาะ
โดย
<laughs>
ก็เจียวไปให้น้องเขาจาเล่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบคุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาช่องสาวลาวเชโน Family เนาะพี่น้อง
สบายดี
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 บ๊ายบาย